สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ คำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคม ดวงชะตากำลังจะมุ่งสู่จุดสูงสุดแห่งความรุ่งเรือง และรับโชคส่งท้ายปี เปรียบเสมือนบทสรุปอันงดงามแห่งปีสำหรับชาวราศีเมษ นี่คือช่วงเวลาแห่งการพลิกผันครั้งสำคัญ ที่พลังแห่งดวงดาวจะนำพาคุณออกจากเงามืดของอุปสรรคที่ผ่านมา สู่แสงสว่างแห่งความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มภาคภูมิ เดือนสุดท้ายของปีนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสิ้นสุด แต่คือการเริ่มต้นศักราชใหม่แห่งความสำเร็จที่โชคชะตาได้จัดสรรโอกาสดีที่สุดไว้รอคุณอยู่เบื้องหน้า จุดเปลี่ยนสำคัญของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นะคะ คือการพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ซึ่งเดือนธันวาคมถือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษอย่างแท้จริง หัวใจสำคัญคือการที่ดาวหลัก3ดวงได้โคจรพร้อมเพรียงกันออกจากเดือนมรณะ ซึ่งเป็นภพแห่งความสูญเสียและความติดขัดเข้าสู่ภพสุภะอันเป็นเรือนแห่งความเจริญก้าวหน้าและเกียรติยศ การเคลื่อนย้ายครั้งนี้จึงเป็นการปลดล็อกดวงชะตาพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีอย่างสมบูรณ์ การโคจรของดวงดาวสำคัญ3ดวง เปรียบเสมือนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเป็นรูปธรรม เนื่องจากดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคาร โคจรยกย้ายจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะในวันที่ 6 ธันวาคม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นการปลดล็อกครั้งใหญ่ที่สุด ส่งผลให้คุณกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง และพร้อมที่จะเดินสู่ความสำเร็จ การได้การยอมรับจากผู้ใหญ่ หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด นอกจากนี้ดาวอังคารยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมให้เกิดโชคลาภ อำนาจ และบารมีอย่างโดดเด่น ชนิดที่ว่าไม่ต้องไขว่คว้า แต่โอกาสจะเข้ามาหาเอง ส่วนดาวแห่งการเริ่มต้นคือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียง และโครงการใหม่ๆ จะโคจรพ้นจากภพมรณะตามมาสมทบในภพสุภะ การเคลื่อนย้ายครั้งนี้เป็นดั่งแสงสว่างที่ส่องทางให้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นำมาซึ่งชื่อเสียง การยอมรับจากคนรอบข้าง ส่วนดาวการเงินและความรักคือดาวพระศุกร์เป็นจุดเปลี่ยนสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 12 ธันวาคม เมื่อดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินและความรักรวมถึงความสัมพันธ์ จะโคจรออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าปัญหาทางด้านการเงินและความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจะคลี่คลายลง เปิดประตูสู่ยุคแห่งความมั่งคั่งและความสุขที่กลมเกลียว การที่ดาวสำคัญทั้ง3ดวงพร้อมใจกันย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่เรือนสุภะเป็นภาพสะท้อนของการสลัดทิ้งปัญหาเก่าๆ อุปสรรคทั้งปวง และความทุกข์ใจที่ผ่านมา เปรียบได้กับงูที่ได้ลอกคราบ หรือการได้เกิดใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม พลังชีวิตที่ถูกปลดล็อกนี้จะส่งผลให้เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการงาน ซึ่งเป็นเวทีแรกที่คุณจะได้แสดงศักยภาพใหม่อันน่าทึ่ง ในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ ซึ่งในเดือนธันวาคม พลังขับเคลื่อนส่วนตัว และโอกาสจากภายนอกจะโคจรมาบรรจบกันอย่างลงตัว สร้างปรากฏการณ์ที่เกื้อหนุนให้การงานของชาวลัคนาราศีเมษก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด นับเป็นช่วงเวลาทองที่ความพยายามและความทุ่มเทที่ผ่านมาจะปรากฏเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ เนื่องจากตำแหน่งของดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน จะโคจรอยู่ในภพลาภะ ซึ่งลาภะจะหมายถึงโชคลาภและความสำเร็จ ประกอบกับพระราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภที่สถิตอย่างมั่นคงในตำแหน่งเกษตราธิบดี ถือเป็นการการันตีว่าทุกสิ่งที่ลงแรงทำไปนั้น จะแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน การงานของคุณจะสำเร็จลุล่วงอย่างแน่นอน และยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ก้าวไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพสุภะเป็นสัญญาณอันดีเยี่ยมว่าโครงการใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นกิจการใดๆในเดือนนี้ล้วนมีเกณฑ์ที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างสูง นี่คือจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การย้ายงานไปสู่องค์กรที่ดีกว่า หรือการขยับขยายความรับผิดชอบเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ ความสำเร็จในหน้าที่การงานย่อมนำมาซึ่งผลตอบแทนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นเงาตามตัว ในเรื่องของการเงินและโชคลาภในเดือนธันวาคมนี้ เป็นช่วงเวลาเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง เดือนธันวาคมมิใช่เป็นเพียงแค่เดือนแห่งรายได้ที่มั่นคง แต่เป็นเดือนที่จะแสดงศักยภาพทางการเงินของชาวลัคนาราศีเมษจะถูกปลุกขึ้นอย่างเต็มกำลัง จากการเรียงตัวของดวงดาวที่หาได้ยาก ซึ่งควบคุมทั้งเรื่องการเงินโดยตรง และโชคลาภแบบไม่คาดฝัน เปิดโอกาสสู่ความมั่งคั่งที่ไม่ธรรมดา กระแสการเงินของคุณจะรุ่งเรือง เนื่องจากดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าสู่ภพสุภะหลังจากวันที่ 22 ธันวาคม จะส่งผลให้การเงินของคุณเจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งไปกว่านั้น ดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งในทางโหราศาสตร์มักจะให้ผลในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือการวางแผนขอสินเชื่อ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้มาในรูปแบบที่พิเศษและยิ่งใหญ่กว่าปกติ เนื่องด้วยดาวพระอาทิตย์ทำมุมเล็มกับดาวพระพฤหัสบดี และยังมีดาวพระเสาร์ซึ่งสถิตกับพระราหู ก่อให้เกิดมุมดาวมงคลที่เรียกว่าเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ ซึ่งบ่งชี้ถึงการได้รับโชคครั้งใหญ่แบบที่เหนือคาดเหนือความคาดหมาย นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์จากดาวพระเกตุซึ่งดาวพระเกตุเป็นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเรื่องปาฏิหาริย์ซึ่งโคจรมาทับลัคนาและจะทำหน้าที่เสมือนตัวคูณแห่งปาฏิหาริย์ทำให้ความสำเร็จหรือโชคลาภที่ได้รับนั้นยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์ใจเกินกว่าที่คุณคาดไว้ ส่วนในเรื่องของความรักในเดือนธันวาคมนี้ดุจดังท้องฟ้าที่กลับมาสดใสหลังจากพายุฝนพัดผ่าน เรื่องราวความรักและความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความชัดเจนมีความเข้าอกเข้าใจจนถึงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีหลังจากที่คุณต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนหรือความขัดแย้งมาก่อนหน้านี้ สำหรับคนมีคู่หลังจากวันที่ 22 ธันวาคมเป็นต้นไปเมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและคู่ครองโคจรพ้นจากภพมรณะปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันที่เคยเกิดขึ้นจะได้รับการคลี่คลายเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจและยังสามารถที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันได้อย่างราบรื่นอีกทั้งคู่ครองของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกับคุณด้วย สำหรับคนโสดในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ของคุณจะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้เป็นที่น่าสนใจและดึงดูดใจคนรอบข้างเป็นพิเศษโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจมีคุณสมบัติที่ดีและมีความพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาวนั้นมีสูงมาก ความรักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จึงมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคตทว่าท่ามกลางกระแสความโชคดีการมีสติรับรู้ถึงจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การเดินทางตลอดเดือนนี้ราบรื่นอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเดือนธันวาคมนะคะจะเป็นเดือนที่ดวงชะตาคุณพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดแต่ก็ยังมีข้อควรระวังเกี่ยวกับความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เนื่องจากการโคจรพบกันของดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดหรือการปะทะคารมกับผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ได้ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะลุกลามไปจนถึงขั้นแตกหักคุณจึงควรใช้ความอดทนและการทูตในการเจรจาเป็นพิเศษ นอกจากนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆหรือว่าการสื่อสารโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 7-26 ธันวาคมเนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารจะโคจรอยู่ในภพมรณะซึ่งช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความเข้าใจผิดคำพูดที่สร้างศัตรูหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสื่อสารบนโซเชียลมีเดีย ดังนั้นคุณควรจะตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาให้รอบคอบก่อนลงนามสรุปแล้วในเดือนธันวาคมคือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวความสำเร็จอย่างแท้จริงของชาวลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจและความพยายามที่ผ่านมาจะส่งผลลัพธ์อันงดงามในทุกมิติของชีวิต ทั้งในเรื่องการงานการเงินและความรักขอให้คุณใช้พลังงานอันแข็งแกร่งนี้ปิดท้ายปีอย่างสง่างามเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ได้รับและใช้แรงส่งอันมหาศาลนี้เป็นบันไดก้าวสู่ปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองและความสุขอย่างมั่นคงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคำทำนายเพียงแค่นี้นะคะคำทำนายนะคะเป็นคำทำนายอย่างกว้างๆนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลหากคุณต้องการตัดสินใจในเรื่องสำคัญยังต้องขึ้นกับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะแนะนำให้ดูดวงส่วนบุคคลค่ะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ซึ่งจะรับจัดทัวร์รับจัดโรงแรมรถรับส่งและจองออกรอบกอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อมากับทางรายการได้ค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ